สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนพ่อๆกับนาตาลีค่ำๆยามแลงพี่น้อง เอ่อมื้อนี้สิพา กันไปสอน ลวกกบ เป็นนั่นเหนียวเป็นอันนั้นเป็นเหนียวเป็นแมงข้าวสารนั่นแหละพี่น้อง ลองเบิ่งเนาะพี่น้องได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งลูกหลานเซลๆสิไปสอน สบายดีพากันไปสอนพากันไปทางนี้นะไปสอน
อืม
ไปสอนทางใด
ไปทางไหนา
ทางไหนาไปกับน้องอ้ายน้องเล็กน้องลิงพี่น้องไปไปกันเลยไป เอาผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งปิดบ่นั่นนะ กำลังย่างพากันลงห้วยลงห้องพี่น้อง ไปท่า ไป ลองเบิ่งเนาะพี่น้องได้บ่ได้ก็ลองเบิ่ง โอ้แซวๆไป โอ้ยแดดโพด
โอ้สวนหัว
โอ้ยถือเกือบถอนบ่พี่น้องเลยนะ
ไอ้แค่ว่าจะได้ฟ้าอยู่
เฮ้อใส่เกิบ มื้อนี้สอนเอาละฮวกบ่
เฮ้ยทำเข่งนะ สอนหวกเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวลวกกบ
ได้หายในหน้าได้นี่นะ นั่นเหรอ ไปเรื่อยๆเนาะ
เดี๋ยวพักตามโต๊ะ
ลิงอย่าน้ำก้นลิง
ได้บ่ได้ก็ลองเบิ่งพี่น้องสบายดีพี่น้อง ได้อยู่ได้
มื้อนี้มาสอนละฮวก
นี่ หัวกลัวหัวงูฮะ
สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนปนิผู้ขา
สวัสดีกันยายก็มาสอนนี่ก็นั่งสูง
ลองสอนลองเบิ่งได้บ่ได้พี่น้อง หากินเลง
มาขุ
พอได้เห็นหน้าได้พี่น้องเลย
เฮ้ยนั่นลิงได้กินนุ่ม
อืม
อืม
ไปกับลูกกับหลานเซลอยู่
นี่ได้หกได้ขวดแกะ แม่เหี่ยวงามกับมีเลย เออหวกหมูเตะคนมือเนาะถ้าหวกเนื้อหวกยา เนาะเนาะก็ขึ้นต้นน่ะ
โยโยโยกโย
ตัวเพื่อนเนาะเว้ย
ที่มาอยู่กับพี่น้องเลย
มันจะเทียบอาหารนะ
ยกขามพี่น้อง
เออโอเคพี่เอามาทุกคน
ไปไป ได้บ่ได้กันรุ่นน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้มาสอนละหัว
เอาแม่กันหน่อยเด้
โอ้ ตก
ก็จึ้งนะไอ้น้องเด้อ
ตกคุ้ม
แต่ว่ามีปีกเนาะพี่น้อง
เฮ้อ
ปิงเองพยานได้เองพยานจักดีปิง
ชีวิตชาวนา คำมากะลงหวยลงห้อง
ชีวิตชาวนานะ ปูสวนปลา
ทำมาเลขมากชีวิตชาวนาเนี่ย
คุณเฮ้ยดึงมาคุณ
หาหาเช้ากินข้าวพี่น้องสอนกุ้งสอนหอย หาตาปลาดูค่ะพี่น้อง
ยามมื้อแลงตะเวนจะส่องกล้องนะฮะ
ไม่ย่อวันนี้เนาะ
แดดร่มลมตกมันพี่น้องแดดแดดจะแย่
คืนนี้เนาะคืนนี้เนาะ
แย่กล้องจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
บ่เห็นก็ขอโทษ
คืนนี้เนาะ
คืนนี้แหละ
ขออภัยเด้อพี่น้อง
ชอบมึงดู
เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
พวกน้อยแท้
ได้บ่
ไม่ได้
ใช่ใช่
มันหัวขาหูมันหัวกันเขียดแต่เอกได้นี่
อ๋อโธ่ กินได้บ่เลย
ฮะ
กินได้บ่
มันน้อย
โยง เจ้าสิเยอะเลยเจ้าสิเอ็นเอาโยงขึ้นกว่า
นี่ นั่งนั่งนั่งให้ขี้ตุ่ม
ข้าวหุงอยู่พี่น้อง ละหวกน้อย
ละหวกน้อยพี่น้อง
หัวเขียด
ละหวกเขียดพี่เขียดแต่เอกเอกเอกค่ะ
ถอกใส่ขู่ก่อนฮะ ถอกใส่เลยเนาะ
ถอกใช่เลยบ่
บ่ได้จะไปปล่อย
โอ้เขียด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 หน้าเขียด
ละหวก ป้าโธ่
กระปูก็มี
โม่เขียดหน้าลายเอลี
เต้นดุกดุกดองดอง
น้ำทุ่มนี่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  นี่ห่อหมก
หอยก็มีพี่น้อง
แหวงได้เอาไปปล่อยนะเอาไปปล่อยลงลงช้า
เม่นเลยน้อยเอาเบิ้ลนี่เนาะ
อืมเบิดนี่แหละ
เออ
ละหวกน้อยปล่อยลงน้องสะเนาะพี่น้อง
เอาจับแม่ขู่ลงก่อน
อืม เอาไปปล่อยลงน้อง
ปล่อยลงลงช้าเอาได้นะ
ตัวใหญ่ก็กินหมอ
เลือกเอา
เอาไปเลือกเอา
อืมเอาไปลงน้องสะเนาะ
เอาน้ำใส่เดี๋ยวมันจะมาขลอดใต้นะฮะเอาน้ำใส่
พอดีเป็นเขียดน้อย
นี่
ไป
จะมีกบมีเขียด
ไปเบิ่งน้องใหม่มันพี่น้อง
ขี้เฮ้ย
ไป
น้องเบิ่งให้นี่โอ้คือน้ำใสที่คือมีบ่พี่น้อง
มันเข่าตัวเพื่อหมดแล้วเฮ้ย มันบุก นั่น
ที่ได้ที่ได้มกอยู่บ่แมลงนี่นะ
เลือกเอาเด้อมกตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยปล่อย
ตัวน้อยก็เอา
ปล่อยลงหนอง
เสียงหมาคือเซล
ป้าตัวเบี้ยเขาใหญ่เลยเฮ้ย มันเนาะย่ำคนนี้เนาะเฮ้ยเนาะ
สวรรค์บ้านนาพี่น้องตื่นมาค่ำมากกะโซน กุ้งสอนชิว มีมันเถื่อก็สิมีแมงอันข้าวสารแมง
อ่ะให้ยกขึ้น
ละงำแมงอิหยังเขาอื่นนะ
นั่นแหละแม่ละงำมัน
มีแมงหัวควาย <laughs> มีเหนียว
อืม
ได้ได้หกกบใหญ่เลยเฮ้ย
อ๋อโทษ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 
นะมันหักอันมันหกได้หน้านะ
ได้บ่
ให้มาหัวให้มาหัวกบให้บ่ นี่เลยชกสับตู
มีบ่แมงข้าวสาร มีแต่เล่นละหวกน้อยพี่น้องเอ้ย
หัวเขียด
หัวเกล็ดเอ็ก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 น่ะ
มือหัวกบมือขี้บือ
มีอยู่บ่
เน่กบพอได้ได้มีได้ได้หัวกบนี่นะนี่นะนี่ นี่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 เอาไปปล่อยอยู่น้องซะ หมดลาย
ตัวน้อยเนาะ
นี่หัวกบให้บ่นี่
แม่นบ่
แม่น
อ้าโธ่
เอาบ่นี่ไปยัง
อืม
เอาไปปนกันเลย
เลือกจะเลือกเอาเนาะ
อืม
อะ
ออกใช่อีก
ครับอะ
มีน้ำอยู่ในหมดตายหรอกเนาะ
อืม
อืม
ก็ตั้งอยู่ซื่อนั่นเทิงๆอันเด้ก็มือจับใส่
อืม
ถ้าเห็นแบบนี้นางนะ
เห็ดแบบไวๆพี่น้อง
อ่ะ
เด็ก
ให้น้องได้อีกมาเด้อมาเด้อที่ลงพายใหญ่
ไปไป
ไปเบิ่ง ทางหน้าพี่น้อง ไปเบิ่งพายทางหน้า
มามาน้องนะเขาห่อให้เขานี่ใหญ่
ซื้อก่อน
น้องนี่มันจะได้ปลา คุณเป็นหัว ขุดเบยนั่นนะ
ไปเอาโละ ไปกันพี่น้อง ไปสอนน้องใหม่
นี่ใหญ่เหาะมาน้องใหม่พี่พี่ โคตรมือเพิ่มเรียนคือไข่
เนาะ คือจิค่ะ
ย่างนี่มันไข่ก็ถูกกู
ซัดไปก่อน
ก็มาข้อใบหากระโปรงพี่น้อง เขียวงามอุ่มทุ่มเลยพี่น้อง สิไปทางใดบัดนี้
ขอหวานพี่น้อง
อยากมาข้อเด้เนาะ
ไปมาลำมาลอยรวมมาได้
ไปทางใด
เดี๋ยวเฮ้ยนะนะเฮ้ย
รวมมาได้มาได้
ปาดวิวงามอีหลีพี่น้อง
อย่างห้าบอลลูกมันเชื่อ
ฮะ
นี่แฮแม่นบอกแฮไม่ม่วง
เออแม่นแม่นแม่น
เก็บตัวเห็นเราเด้อ
เอาไปหวานน้ำบ่
อ๋อ
นั่นว่าอยากหวานเนาะ
อย่างห้าบอลลูกหัว
วิวงามเด้อพี่น้อง
ซื้อก่อน
ขึ้นหัวลงหวยบ่
คุณว่าลงหวยไปถอนหวยพี่น้อง
มาหัวอีก
ผู้ทาผู้ขากันยังบ่
ขึ้นหัว
เบิ่งคือนี่ก็คือว่าช่วงไข่เพิ่นยังบ่ช่วงพี่น้องมาข้ามมาคือสิมัน
ปาด
นักเขานักเขา
เฮ้ยเฮ็ดหยัง ขึ้นหัวพี่น้อง
ลงมาหวยพี่น้องบริจาคที่ไว้ให้หน้า
ลงมาหัวลงมือ
ไปกันพี่น้อง
เพื่อ อ้าถูกถอนไปหันเฮ้ย
หวยน้ำใหญ่สิได้บ่พี่น้องลองเบิ่ง น้ำลาย
ยายลงเรือเลย <laughs> น้ำเลิกอยู่บ่
คู่ละปะเอาโลดเท่าสอนเอาสอนงูว่า ไปนี่มันคือมันลุกขึ้นเพิ่ง
ขึ้นเพิ่งบ่ไปได้มันหลุดทางนี้นะ โอ้
ตัวสุดท้ายเด้อ
เลิกอะไร
มา มา มาประโดกก็อยากลงน้ำ
มีเงิน ไอ้
ลงเรือก่อนเนาะ เพิ่นกำลังสอนมาพี่น้อง
พี่น้องมันลงหวย
มันมาหัวได้พี่น้องเอาสอดเอา
ลงหวยลงวงพี่น้องมันนี่นะถ้าสิได้ถ้าสิได้หรือบ่ได้
หัวใหญ่ครับ
มาสอนอยู่หวย
อ้าเถอะผักอะไรน้ำนะ
สวรรค์บ้านนาพี่น้องเอ้ยคำมาแรงมากะ
คุณดึงเขาพังเพื่อตัวเขามันเลย
ช้อนกุ้งช้อนเที่ยวเลยกินพี่น้องเอ้ย
เออ ย่ำคำกันเลาะถอนในนี่แหละ พอได้มกได้อ้อ
ม่วนแบบหนึ่งมานอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย
น่ากะ น่ากะบ่มีผู้หากินกินหาเพื่อนี่ได้ หอบหนึ่งกำหนึ่งก็กิน อ่าตัวจะได้นะ
นั่น มาคีนบ่
เอาเนื้อปลา
สิได้ปลาหรือสิได้ละฮวก
อยู่กับ อยู่กับธรรมชาติกระมวลแบบหนึ่งพี่น้อง บ่ได้เหงา
ได้ไปคู่มือพี่น้องเอ้ย
ได้สิโง่คนหันเด้อ เออชื่อไปหาบักหนังสือไป
มาเลย
กินโง่เลย
ยกแบบนี้ ได้ยังวะ
บ่ได้บ่เนาะปลาน้อยปลาใหญ่
ได้เลยเฮ้ยไปชี้เต้นเด้งเด้งอีโมเออ
อ้าปลายาวๆนะ
ปลา
อะไรฮะ
ปลายังก็ยาย
ปลากระทงมาเพื่อนเก็บ
เดี๋ยวปลากระโทง
ปลากระทงพี่น้องเดี๋ยวจับให้เบิ่ง
ซ่อนโฮบกันก่อน
ปืนรูปปลาขาว
จับให้เบิ่งดูปลากระทงนะยาย
มันกระทง ปลากระทง
ดีพี่น้อง
สองตัว
กระปูก็มีในเพียงนี้ดิ
อืมเอากระปูมาจีเฮ้ย
มาเถอะ เดี๋ยวพี่น้องปลากระทง
กระปูใจของ
นี่เลยปลาซี
อืม
อ้าวสองตัวพอดีปลานี่นะสามตัวพอดี
ตายเนาะพี่น้อง
ปลาห้า
เนี่ยแหละ
ไม่ได้เศร้าขี่เอาขี่ทักคุณทางเจ้านะ
เก็บหน่อย เก็บหน่อยห้าลาย พี่ดิ
แต่เก่านะคือขันขี่เอาสะกอนทางโฮมมา
มันลายพวก
เบิ่งไอ้ขี่
เนี่ยกุ้งให้
ดี
นี่เลยกุ้ง
ดีปลา
ไป
ปลาใน
กระทง
ลงน้องเลยคุณบันนี่
บ้านนาตาลีเอิ้นนั่นปลากระโทงพี่น้อง
เฮ้ย
อืม
เทพ
สอนขึ้น
ดินเดี่ยวๆ
นะพี่น้อง
สอนขึ้นท้องหรือสอนลงหลุมเฮ้ย
อยู่
ใหม่ได้บัดนี้เอาไปใหญ่เด้
เปลี่ยนนะพี่น้องวันนี้ผู้ขามาจับกล้องวันนี้เปลี่ยนกัน
น่ะ ป่า ป่าหรือเขียด
พอได้ป่นอยู่บ่แมลงนี่
อืมมันหมักเลิกแบบนี้แหละ
ตอนนั้นสอนอยู่ไว้หน้านั้น ร้านทรายถือพี่น้องร้านทรายถือกล้องให้ ผู้ขามาเปลี่ยนเพิ่นถือมัน เปลี่ยนเพิ่นสอน
นี่แหละมันจึงได้
ปลาเด็กน้อยสองตัวจะกินใส่เลย
เขาดอก
เข็มสี่เขาจังสิไปฉีดงวดหน้า ไว้
ฉีดเลยลูกเจ็บฉีดเลย
วัคซีนนะ
ว่ากันนี่เลย
แม่ละเข้มสี่เลยอีแม่
มันบ่ได้ไข้บ่
เฮ้
ยังบ่ทันเอาอีก
จะว่าเจอผ้าห่มสามผืนสี่ผืนคือนาง เอาเกี้ยวขึ้นเลยค่ะ
เดี๋ยวเนาะ
ไปหอดไปจ้ะ
แล้วแต่จะขึ้นโมงนะก็ขึ้น
โอ๊ย
อ้าระเบิดก่อหินหินก่อแยงพี่น้องขาดบ่เลยปลดก่อน
นี่แหละนี่แหละตัวบักไงเอ้า
อ้าอย่าประคบนางนะพี่น้อง โอ้ยตกใจหมดแดงคบกกขาขาวนางพี่น้องนี่นะ อืมแต่ว่าแนวอื่น มานอยู่ได้พี่นายพี่พี่อ้าย
เก็บเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันจะถือ
<laughs> มานอยู่ได้พี่น้องเปลี่ยนกันโสนนะมานได้มาเลยนะให้ลานลงก่อนอย่าแม่
อ่าโทษพี่ดิ บัดนี้จะได้กินอะไรก่อน อืม
โอ้ปลาใหญ่อยู่
ไปยังเมื่อหาสู้นี่
อืม
ปลาสูดปลาสูด
ปลาชุดบ่
อืม
เออมีเครื่องไม้
นี่ นี่นี่แนวแซ่บนี่
ใส่ปลาสูดนะใส่
เครื่องไม้สีดำ
นี่ดิมีเครื่องไม้สีดำนะปลาสูดได้พี่น้องเดินนะ
โอ้กระไรจำนี่เลยฮะดิ
อืมทับนี้ละพอป่นพอเจวบ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย
ในไหหน้านะมันหกโพะในไหหน้านะ
สวรรค์บ้านนาหากินตามป่าตามดงตามห้วยตามห้องพี่น้องก็บ่ได้ซื้อบ่ได้แลก
เก็บมันเก็บ
ปลาพี่ชังเนาะ
ได้จำนี่เลย
ปลาพี่ชังพี่น้องปลาทะเลบ่คือใช้แท้
จากปลาอีหยัง
ปลาขับคอง
เอิ้นปลาขับของ
เออนั่นแหละปลาขับคองผมเองเขาเออ
อ่ะ มีชามโตผู้ใด
เก็บปลาเอลี เป็น
อืม ไปเบิ่งว่างใหม่พี่น้องลงมาในห้วย จะได้กระผากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางแม่ทางหลานทางผู้ขาผมเลยพี่น้องให้ฮอดให้ฮอดถึง สองพัน ซับเลยพี่น้อง ตอนนี้ผู้ขาก็ได้พันซับเลยพี่น้อง ขอมกขอบใจเด้อ เอฟ ซี สุขุสุคนที่ว่าผลักดันนางขึ้นฮอดมื้อนี้พี่น้อง จนฮอดพันซับผู้ขาก็ รอแล้วรอรุ่นรออีกเกือบปีพี่น้องเอ้ยน้ำตาหลั่งน้ำตาไหลได้อ่านคอมเมนต์พวก เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ผู้ขาก็คิดค่อยนำตัวเองพี่น้องน้ำตาไหลผึกๆ อยู่โกนหวยก็จากมืดจังหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยค่ำประมาณห้าโมงครึ่งช่วงนี้พี่น้องพี่น้อง
โอ้ยยายยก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 มาบ่ น่ะ บ่เบิ่งห้อง โอ้ยพอมันโดนมันมีผงเนาะ
ด้านหน้าสิเป็นมักขี้หินพี่น้อง เป็นตะหนังตะโซมอยู่นะคะ
โอ้ยกลับไปมาสอนแต่ที่แรกของใคร ใครก็ไปอันนี้เอาใน
แกแม่นลงมาแต่จากไร่นาทำอิฐลงมาเลยนะทำสิได้
อืม ในน้ำค่ะตัวเพื่อง
อืม
มีอยู่หัวกบนะหนักตัวเพื่องมือเขานี่
ขุดบ่ทันเนาะพี่น้อง มื้อหน้ามาสอนใหม่ยังบ่ได้ยอมนะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยสอนหากินคู่มือแล้วเฮ้ย
หากินคู่มื้อมื้อหน้าสิมาสอนอีกเพราะมื้อนี้มันค่ำแน่กับเวลามันก็เจาะพี่น้อง เอ้าคือสิคือผู้ขาเหยียบหอยเบิ่งนี่เบิ่ง
เอาหอยไปเลย
อ้าย ขุก็สิไปพวกขุ บ่แม่นหอย มักขี้หิน
ไล่โดดนะ หลัดอยู่หันแล้วโดดนะ
มื้อนี้หลายนาทีแหน่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ
ไปโง่ไอ้โง่
ให้พี่น้องเบิ่งหลายๆแหน่
ไปโง่ไปโง่ไปค่ะ
หมากับพ่อแล่นเพิ่นดีใจเพิ่นพ้อน้ำพี่น้องเสียงปัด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 
เหยียบไปปะโคจัก บุดแล้วบ่เออมามามา บ่ใช่บ่
หือ
เขาเหยียบอยู่นอกแง่งเนาะเอาเขาพัง
หลานชายเพิ่นมาเหยียบปลาข่อบ่แม่ มันไปทางใดล่ะรู้อยู่บ่
ไปไว้ไว้เจ้าเขา คือสัตว์ปลา มีปลาเฮ้ย
คือสิมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย หากเสียที่มาค่ำเนาะ
ผักนี่ปลาเนี่ยเฮ้ย
มันไปซ่าอยู่ไร่นานะพี่น้อง อ่าโอเคขึ้นเลยค่ะ พี่พี่ปลาพี่พี่ พู
ฮันฮันฮันจึ้งจึ้งจะเฮ็ดแข่งแล้วนี่ จึ้งบ่ได้ยินหูโอ้ยหลานเฮาหั่นนะ
บ่จัก
อืม
อืม พ้อปลาแบบเก่าพี่น้อง
เก็บไว้เก็บคำเก็บ
ปลาแม่น้ำโขงนะอีเนี่ยมันขึ้นมาน้ำห้วยน้ำหองพี่น้อง มกกระแซบอ้อกระแซบพี่น้องปลาปากยาว
ปลาปางยาวมากระทง
อืม ก็พอได้ป่นได้แจ่วเด้พี่น้องเอ้ยหากมีใบไม้นำก็ตามภาษานี่แหละ
เออสวนยามใบไม้หล่นเด้นี่
ทำนี่แหละเออมีใบไม้หล่น ปลายังไอ้นี่พี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่แม่ ปลากระเตบบ่
ผักอืมเทพเทพได้อันนี้
เสียบได้ปลานี่พี่น้องปลากระเตบนี่นี่
อืม
เอื้นต่างกันบ่นี่
เทพ
มันหนักตัวน้อยเนาะแม่เนาะมันปลานี่นะพี่น้อง
อืม นี่เทพเบิดปกตินี่
ปลากระเตบเก็บน้ำกัน
เทพ
นี่แซ่บพี่น้องปิ้งตำมักถั่ว ตะกี้แต่ก่อนเคยไปหลักสอนพายกับเจ้าพี่น้องเอ้ย
ยามกลางคืนบ่
อืม แยงโตแยงลานแล้วไปสอนได้ได้ปลาพี่น้องเอ้ยเต็มขุเนาะดำมานี่แหละ
เอ๊ะผักอันนี้เนาะปลาอันนี้นะ ได้อันนี้ได้ไปสอนพายยายเห็นนะ
อืม ยายพี่น้องกันนี่แหละ
เป็นหลักก็คือ
อืมก็ไม่ผู้อื่นผู้ไกลดอก พี่น้องจะได้กระพากดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องให้หน้าฮอด สองพันซับไม่ไหวพี่น้องหากได้พันซับหนึ่งแล้ว คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ จบคลิปนี้ก่อน
บาย
สวัสดีค่ะ